สวัสดีครับผมในคลิปนี้ก็อยู่ใน Discord บนมือถือนะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับ กู้รหัสผ่านหรือ Password นะครับ ของบัญชีเรากันครับผม วิธีการทำนั้นไม่ยากมาดูกันเลย อย่างแรกนะครับ ให้เพื่อนๆเปิดเจ้าตัวเข้าเว็บขึ้นมานะครับผมอ่าของใครจะใช้ Google Chrome หรือว่าเจ้าเบราว์เซอร์ตัวไหนก็ได้นะครับ จากนั้นเมื่อเข้ามาแล้วให้ไปที่เว็บนี้ครับผม discord dot com slash login นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์นี้ไว้ทางใต้คลิป เพื่อนๆก็กดเข้ามาได้เลย แล้วมันจะได้หน้าตาแบบเดียวกับที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ
อืม
ให้กดไปที่ช่องนี้นะครับ ที่ลูกศรชี้ แล้วก็พิมพ์อีเมลหรือเบอร์โทรศัพท์ของบัญชี Discord ของเราลงไปได้เลย จากนั้นให้สังเกตตรงตัวหนังสือสีฟ้าตรงนี้นะครับ ลืมรหัสผ่านหรือว่า forgot password นะครับ แตะลงไปหนึ่งที
Okay.
เมื่อเข้ามาที่หน้านี้ให้กดไปที่ช่องสี่เหลี่ยมสีขาวๆตรงนี้นะครับ ชึบ เขาจะให้เรายืนยันตัวตนนะครับ ว่าเราไม่ใช่บอท เพื่อนๆก็อย่าลืมแก้แคปชั่นตรงนี้ให้เรียบร้อยครับผม ถ้าเราแก้แคปชั่นถูกต้องนะครับ เขาจะเข้ามาที่หน้านี้ แล้วก็ส่งรหัสไปให้ตามที่เราได้กรอกไว้เมื่อกี้นะครับ ถ้าเกิดของใครกรอกอีเมลก็ให้ไปเช็คที่อีเมลนะครับ ส่วนใครกรอกเบอร์โทรก็อย่าลืมไปเช็คที่เบอร์มือถือนะครับผม ในส่วนของตรงนี้ก็กดตกลงไปได้เลย ในตัวอย่างของผมจะผูกกับอีเมลไว้นะครับ ผมก็เปิดเมลขึ้นมา และเขาจะมีอีเมล Discord ส่งมาแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆกดเข้าไปได้เลย จากนั้นก็กดไปที่ปุ่ม Reset รหัสผ่านตรงนี้ครับผม ชึบ แล้วก็กรอกรหัสผ่านใหม่ของเพื่อนๆลงไปในช่องนี้ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรหัสผ่านตัวอย่างที่ดีไว้นะครับ เพื่อนๆก็ดูแล้วเอาไปปรับใช้กันได้เลย เมื่อกรอกเสร็จเรียบร้อยก็อย่าลืมกดไปที่ปุ่มเปลี่ยนรหัสสีฟ้าๆตรงนี้หนึ่งที จากนั้นก็กดไปที่ไปที่ Discord ตรงนี้ได้เลยครับ ชึบ แล้วก็ลองกดเข้าสู่ระบบหรือล็อกอินดูครับผม อ่า ด้วยรหัสผ่านใหม่นะครับ อ่า เมื่อมันเข้ามาแบบนี้ก็แปลว่ารหัสผ่านใหม่ที่เราตั้งใช้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมจดไว้นะครับผม เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เพื่อนๆก็ไปใช้งาน Discord ได้ตามปกติเลย โอเค ลองนำไปทำกันดูนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิป และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ